เป็นข่าวดีส่งท้ายเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ทำเหล่าเดอะค็อปทั่วโลกพากันมีความสุขแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อจู่ๆสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลของพวกเรายอมขยายสัญญาคุมทีมเพิ่มอีก สอง ปี ทำให้สัญญาฉบับใหม่ของเขาจะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบหก แทนสัญญาเดิม และเรื่องราวที่คุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลในไทยจะได้ดูและฟังต่อไปนี้ คือเบื้องหลังการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ของเจอร์เก้น คล็อปป์แม้จะเป็นข้อมูลเท่าที่สื่อมวลชนสามารถบอกได้ แต่ก็เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากที่สุด ที่ยิ่งได้รู้ก็ยิ่งรู้สึกรักและเคารพเจอร์เก้น คล็อปป์มากขึ้นไปอีก สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้ติดตามและผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ หากถูกใจคลิปสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่ง ช่วยผมด้วยครับ ขอบคุณครับ ความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับกันก่อนณนาทีนี้เป็นต้นไปก็คือ พวกเราในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้น ไม่มีทางได้รู้รายละเอียดเบื้องหลังทุกบรรทัด หรือทุกข้อที่เขียนระบุไว้ในสัญญาฉบับใหม่ของเจอร์เก้น คล็อปป์อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุผลนี้ข้อมูลที่คุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลจะได้ฟังต่อไปนี้ จะเป็นข้อมูลจากแหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุดในตอนนี้ ก็คือข้อมูลจากคุณเดวิดออนสไตน์นักข่าว tier หนึ่งจากเว็บไซต์ The Atlantic ที่เป็นบุคคลแรกที่กล้าออกมาให้ข้อมูลว่าเจอร์เก้น คล็อปป์นั้นกำลังจะขยายสัญญาคุมทีมลิเวอร์พูลออกไป ก่อนที่ข้อมูลที่เขารายงานนั้นจะเป็นเรื่องจริงในเวลาต่อมาซึ่งล่าสุดคุณเดวิดออนสไตน์และคุณไซมอนฮิลได้ร่วมกันเขียนบทความลงในเว็บไซต์ The Atlantic เผยเบื้องหลังการขยายสัญญาคุมทีมลิเวอร์พูลออกไปของเจอร์เก้น คล็อปป์ซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจเท่าที่สื่อมวลชนสามารถบอกได้ดังต่อไปนี้ประเด็นที่หนึ่ง โควิด สิบเก้า คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คล็อปป์ขยายสัญญาคุณเดวิด ออนสไตน์และคุณไซมอน ฮิลผู้ร่วมกันเขียนบทความนี้เปิดเผยว่าสถานการณ์แพร่ระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลกนั้นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์นั้นเริ่มคิดที่จะขยายสัญญาคุมทีมลิเวอร์พูลออกไป เพราะสถานการณ์แพร่ระบาดที่เกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกเหมือนพลาดประสบการณ์ในโลกของฟุตบอลเป็นเวลานานกว่า สิบแปด เดือนประเด็นที่สอง ระยะเวลาในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เจอร์เก้น คล็อปป์คุณเดวิด ออนสไตน์และคุณไซมอน ฮิลผู้ร่วมกันเขียนบทความนี้เปิดเผยว่าแต่เดิมแล้วเจอร์เก้น คล็อปป์วางแผนไว้ว่าจะเริ่มพูดคุยเรื่องอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลในช่วงฤดูใบไม้ร่วง แต่เมื่อพบว่าทีมลิเวอร์พูลที่เขาคุมนั้นมีลุ้นคว้าสี่แชมป์ในฤดูกาลนี้ เขาจึงตระหนักได้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะเริ่มคุยเรื่องการขยายสัญญาดีกว่ามานั่งรออีกหกเดือนข้างหน้า ซึ่งสถานการณ์ทุกอย่างอาจเปลี่ยนไปได้เสมอ เจอร์เก้น คล็อปป์ได้โทรหามาร์ค โคซิสเก้ เอเย่นต์ส่วนตัวของเขา เพื่อให้เอเย่นต์ติดต่อจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ เจ้าของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป เพื่อดูว่าสนใจที่จะพูดคุยเรื่องการขยายระยะเวลาการคุมทีมลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่ ซึ่งที่จริงแล้วเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็วางแผนไว้ว่าจะเริ่มเจรจาขอให้เจอร์เก้น คล็อปป์คุมทีมต่อไปในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเช่นเดียวกัน เมื่อความต้องการของทั้งสองฝ่ายนั้นลงตัว การเจรจาก็เริ่มขึ้นในทันที มาร์ค โคซิสเก้ใช้เวลาดำเนินการทางเอกสารประมาณ สอง สัปดาห์ แล้วจึงบินมาเจรจาต่อที่ลิเวอร์พูลเมื่ออาทิตย์ก่อน ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะออกมาประกาศข่าวการขยายสัญญาการคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ประเด็นที่ สาม เนื้อหาในสัญญาฉบับใหม่เจอร์เก้น คล็อปป์ คุณเดวิด ออนสไตน์และคุณไซมอน ฮิลผู้ร่วมกันเขียนบทความนี้เปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์นั้นไม่มีความต้องการที่จะได้รับค่าจ้างเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เขายินดีที่จะได้รับค่าจ้างเท่าเดิม ความต้องการของเขามีเพียง สาม อย่าง ความต้องการแรกคือต้องการให้ขยายระยะเวลาในการคุมทีมลิเวอร์พูลเพิ่มขึ้นอีก สอง ปี จากสัญญาฉบับเดิมที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ความต้องการที่ สอง คือลิเวอร์พูลต้องเก็บเป๊ป ลินเดอร์เอาไว้ เพราะในมุมมองของเจอร์เก้น คล็อปป์แล้ว เป๊ป ลินเดอร์นั้นเป็นโค้ชที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ตั้งแต่อายุยังน้อย เป๊ป ลินเดอร์มีไฟในการทำงานอันล้นเหลือ และพร้อมผลักดันคนรอบข้างให้ประสบความสำเร็จอยู่เสมอ ความต้องการสุดท้ายคือ เขาต้องการให้ทีมสตาฟโค้ชทั้งหมดได้รับค่าจ้างที่เพิ่มขึ้น ซึ่งหลังจากการเจรจาพูดคุยเสร็จสิ้นลง ทีมสตาฟโค้ชของเจอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้รับค่าเหนื่อยรวมกันมากกว่าเดิม สอง เท่า ประเด็นในเรื่องนี้ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่าเงินนั้นไม่มีผลต่อการตัดสินใจที่จะคุมทีมลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปป์แต่อย่างใด อีกทั้งเขายังเคารพ รัก และไม่เคยลืมทีมสตาฟโค้ชที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเขา ซึ่งเป็นจุดที่ใครได้ยินก็ยิ่งรู้สึกรักและเคารพเจอร์เก้น คล็อปป์มากขึ้นไปอีก ประเด็นที่ สี่ ลิเวอร์พูลต้องต่อสัญญาฉบับใหม่ให้มาเน่และซาลาห์ คุณเดวิด ออนสไตน์และคุณไซมอน ฮิลผู้ร่วมกันเขียนบทความนี้เปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ออกมายืนยันว่าเขานั้นต้องการให้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่อยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไป หลังสัญญาของทั้งคู่กำลังจะหมดลงในวันเดียวกันในอีก สิบสี่ เดือนข้างหน้า เขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจูเลียน วอร์ดผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลจะสามารถจัดการเรื่องนี้ให้สำเร็จได้ และทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเจอร์เก้น คล็อปป์ซึ่งเป็นข้อมูลที่เขียนขึ้นโดยคุณเดวิด ออนสไตน์และคุณไซมอน ฮิลจากเว็บไซต์ The Atlantic แล้วคุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม